สวัสดีครับ ผมเคลลี่นะครับ คลิปนี้ก็จะมาตอบคำถามที่เพื่อนๆส่งเข้ามาใน ไลน์ โอ เอ เช่นเคยนะครับ ใครที่เป็นนักลงทุนหน้าใหม่นะครับ มีข้อสงสัยอะไรนะครับ ส่งเข้ามาได้ที่ ไลน์ at Kelly VI Coach นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคำถามสำหรับคลิปนี้กัน อันนี้น่าจะหมายถึงกองทุนนะครับ กองทุนรวมอันนี้ก็ต้องแล้วแต่เงื่อนไขของกองทุนเลยนะครับ บางกองก็เริ่มต้น หนึ่ง บาทก็เริ่มได้นะครับ บางกองก็เริ่มต้นครั้งแรก ห้าร้อย ครั้งต่อมา หนึ่งร้อย อะไรเงี้ย หรือเริ่มต้นครั้งแรก หนึ่งพัน ครั้งต่อมา ห้าร้อย ก็มีนะครับ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละกองทุนนะครับ ใช่ครับ จริงๆ ตอนที่เราเปิดบัญชีเนี่ยยังไม่มีการหักเงินจากในบัญชีเงินฝากของเรานะครับ แต่ว่าการซื้อครั้งแรกเนี่ยต้องซื้อเท่าไหร่อันนี้ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละกองทุนนะครับ ก็ให้ดูใน Fact Sheet ละกันนะครับ Fact Sheet คือหนังสือสรุปข้อมูลสำคัญของแต่ละกองทุนครับ จะมีหน้าท้ายๆอะครับเขาจะเขียนเอาไว้เลยว่ามันจะเป็นตารางเลยนะว่าเนี่ยซื้อกองทุนนี้เริ่มต้นครั้งแรกต้องซื้อกี่บาทนะครับ ครั้งต่อไปต้องซื้อเท่าไหร่ ซึ่งบางกองก็ไม่ได้กำหนดนะครับ อันนี้ต้องแล้วแต่กองทุนนะครับ ก็ปกติแล้วเนี่ยมันจะมีช่วงเวลาตัดเงินนะครับ ซึ่งเขาจะเรียกว่า cut off time นะครับ ก็คือถ้าเราซื้อกองทุนในประเทศนะครับส่วนใหญ่ก็จะตัดได้ตอนช่วงถึง cut off เนี่ยมันจะอยู่บ่ายสองแปลว่าเราส่งคำสั่งก่อนบ่ายสองเนี่ยมันจะตัดเงินเราตอนช่วงนั้นนะครับแล้วก็เราก็จะได้มูลค่าของกองทุนของวันนั้น มูลค่าของกองทุนนะครับก็คือ เอ็น เอ วี นั่นเองนะครับเราจะได้ เอ็น เอ วี ของวันนั้นนะฮะแต่ถ้าเป็นกองทุนต่างประเทศเนี่ยกระบวนการมันคือมันจะต้องมีการ confirm เอ็น เอ วี ของกองทุนต่างประเทศเข้ามาก่อนนะครับเราเราจะซื้อสมมุติเราจะซื้อ หนึ่งพัน นะครับเราก็ต้องได้ราคา เอ็น เอ วี ของต่างประเทศมาก่อนว่าต่างประเทศเขา confirm มาว่าหน่วยละกี่บาทนะครับแล้วเขาถึงจะมาจัดสรรให้เราได้ว่าเออ หนึ่งพัน บาทที่เราซื้อเนี่ยเราจะได้ทั้งหมดกี่หน่วยนะครับซึ่งอันนี้มันอาจจะช้าออกไปนิดนึงนะครับกองทุนต่างประเทศเนี่ยเขาก็เลยจะมี cut off time ที่เร็วขึ้นนะครับอาจจะเป็นประมาณ สิบเอ็ดโมงบางกองก็บ่ายสองก็มีนะฮะอันนี้ต้องแล้วแต่ที่นะก็ถามว่า กองทุนมันจะเข้ามาในพอร์ตของเราเมื่อไหร่นะครับก็ขึ้นอยู่กับกองด้วยนะครับก็มีตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม วันนะครับเพราะว่าถ้าเป็นกองต่างประเทศเนี่ยแล้วแล้วฝั่งต่างประเทศเขาเป็นวันหยุดของเขานะครับมันก็จะช้าออกไปอีกหน่อย อันนี้ปกติผมไม่ชี้โพยหุ้นอยู่แล้วนะครับแต่ถามว่าตอนที่ราคาหุ้นตกลงมาควรจะซื้อตัวไหนนะครับหนึ่งซื้อตัวที่เรา เข้าใจมันดีที่สุดนะครับทำการบ้านกับมันมาดีที่สุดนะแล้วเรารู้ว่ามันเป็นแค่วิกฤตชั่วคราวนะครับสองตัวที่ มีโอกาสที่จะฟื้นกลับมาได้นะครับความหมายก็คือ วิกฤตชั่วคราวเกิดขึ้นกับเขาเท่านั้นเช่น น้ำท่วมเงี้ยมันไม่ท่วมไปตลอดปีตลอดชาติอยู่แล้วใช่ไหมนะครับหรือแม้แต่อย่างมีโควิดเนี้ยมันก็จะระบาดอยู่ช่วงหนึ่งนะครับแต่เราก็ต้องวิเคราะห์ด้วยนะว่าตัวธุรกิจนั้นเนี่ยจะอยู่ทนไหวจนมันหยุดระบาดหรือเปล่านะครับถ้าหลายๆที่ทนไม่ไหวจริงๆนะครับสภาพคล่องเขาต่ำอ่ะคือมีเงินสดในมือเอาไว้หมุนเวียนน้อยนะครับมันก็ไม่น่าจะไปต่อได้พวกนี้เราต้องใช้วิจารณญาณของเราในการคิดนะครับแล้วก็ดูว่าเราควรจะไปช้อนซื้อตัวไหนโดยสรุปก็คือช้อนตัวที่มันจะฟื้นกลับมาได้นะครับโดยที่เราจะต้องมั่นใจว่าธุรกิจนี้ทำอะไรแล้วมันจะกลับมาได้จริงๆ ก็อันที่จริงถ้าคุณมีหุ้นนั้นอยู่แล้วนะครับ แล้วมันลงมา ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนเฉลี่ยเดิมที่เคยมีก็คือพูดง่ายๆดูในพอร์ตแล้วมันติดลบห้าติดลบสิบเงี้ยครับก็เป็นผมผมซื้อเติมแล้วนะนะต้องเป็นหุ้นที่เรามั่นใจแล้วกันนะครับเราก็เข้าซื้อเติมแล้วแบ่งเข้าซื้อทีละเท่าไหร่ดีนะครับคุณสามารถแบ่งได้ตามตามใจตัวเองชอบเลยนะเป็นสามไม้ก็ได้สี่ไม้ก็ได้นะครับถ้าผมพูดเอาไว้ในหนังสือเนี่ยก็จะแบ่งสามส่วนนะไม้แรกเข้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม้สองเข้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม้สามเข้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่บางทีเราก็จะไม่ได้อยู่มันราคาหุ้นอ่ะมันจะไม่ลงไปอยู่ต่ำจนเราได้เข้าซื้อไม้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็พลิกแพลงได้คุณจะซื้อสี่ครั้งเป็น ยี่สิบห้า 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 ก็ได้นะครับ เราแบ่งครั้งละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จริงแต่ตอนที่ราคาหุ้นมันตกลงมาไอ้ครั้งที่เราซื้อครั้งหลังๆมันจะได้ต้นทุนที่ถูกกว่าอยู่แล้วนะครับก็เข้าได้พวกนี้จริงๆแล้วเราประยุกต์ได้แต่โดยหลักการก็คืออย่าไปซื้อตูมเดียวนะครับให้แบ่งอย่างน้อยสามหรือสี่ครั้งนะครับแล้วก็ครั้งท้ายๆอาจจะมีน้ำหนักมากกว่าครั้งแรกๆก็ได้นะครับ ครับนั่นก็คือทั้งหมดสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์แล้วก็แชร์คลิปนี้ด้วยนะครับอย่าลืมเดี๋ยวผมจะมีแคมเปญเอารายได้ที่เกิดจาก YouTube เอาไปทำการกุศลนะครับแล้วก็ใครที่มีคำถามนะครับฝากส่งกันเข้ามาทาง ไลน์ โอ เอ นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมาเม้นถามเอาไว้แล้วอาจจะไม่ได้กลับมาอ่านนะครับทาง ไลน์ โอ เอ เนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพมากกว่านะผมจะตอบให้ในแทบจะทันทีเลยนะครับถ้าถ้าส่งเข้ามาในเวลาทำการนะแล้วก็จะเอาคำถามเนี่ยรวบรวมมาตอบผ่านทางช่อง YouTube อีกทีหนึ่งด้วยนะครับติดตามผมได้สามช่องทางเหมือนเดิมนะครับทางช่อง YouTube อันนี้แล้วก็ทาง ไลน์ at Kelly VI Coach นะครับใส่เครื่องหมาย at ด้วยนะแล้วก็เติมคำว่า Kelly VI Coach นะครับแล้วก็ทาง Facebook ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีครับ